กันปลาผีเปื่อยอยู่นำเดิ่นนะดำ กูว่ากูสิขึ้นมาส่งอยู่แม่พัดลงไปเอา ซื้อปลาเผามาสลอง เจ๊ดำบอกว่าบ่ไปกิน อีร้อยปลาได้เปล่าบ่ เออ มันสิกินแกงหน่อไม้ว่ะ สบายดีทุกคน
ความผักหน่อไม้
เดี๋ยวเธอน่ะจะกินน้ำวะ
ไปอันหาหน่อไม้ขวมไปแบบ
เห็นเอื้อยอยู่บ่เฮ้ย
มัดเขา
<laughs> มันนะมัดเขานะ
คุณเขาขึ้นรถให้ลูก
อยากแล้วแล้วบ่
เออห้อมเลยแหละ
หอมเลย คือเก่งเลยเออตัดน้ำเนาะ
ตัดมักเนาะตัด
โอ้ยหีอาบเท่านั้นเอ้ยหนาวเด้ลมทึนๆ <coughs> ว่าสิได้
ไปหาแขกได้กินยังกินสิหัวก็บอกไปกินปลาก็ได้กินสิ
ว่าสิได้กินนั่นซุปเห็ดบดคักๆพี่น้องว่าบ่มี เจดำไปมึงไปหาตื่มสำบ่หน่อไม้นะได้หลายเติบบ่
มาหน่อไม้เลี้ยงนอกน้ำ
ก่อนสามสี่อย่างพี่น้องเบิ่งแหน่นางได้ของดีของแซ่บพี่น้องซะพอจะบ่อยากปลาเผาพุ่นน่ะกูปลาเครื่องหม้อหนึ่ง
แหนงหน่อไม้บ้านน้
คุยตู้คือลายแต่ว่าเห็นตอนมันไต่ได้หน่อย
มันจังแซ่บหัวยั่วๆอยู่ในไห้
วีพี่น้องเบิ่งซอยกันว่าอุ้ยคุยตู้คุยตู้
ของสุดๆเลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ใส่หยังน่ะกบกับปลา
ใส่กบบ่มี
มีแต่กบบ่เป็นตาแซ่บว่ะพอดีแล้วเจลงไปสวนพวกปั่นข้าวกิน อีร้อยหนึ่งข้าวถาอยู่ฮะหนึ่งหนึ่งลูกว่าเจ้าหน่อยลุงเตี้ยขึ้นมา
เขาจะมารอบแรงบ่
กันบ่แรงก็อย่ามื้ออื่นเช้าก็มึงว่ากูเลย
มันเอ้ยกัน3 ล้านมันสิบ่แล้วล่ะบ่
เนาะอาหารแรงเจดำคือแกงหน่อไม้ <coughs> สิได้เฮ็ดบดมันสุกมื้ออื่นเช้าก็บ่ได้ มื้อหน้ามื้อหน้าสิได้ไปอีกอยู่ดอก เอายังบ่ได้เฮ็ดอยู่ไก่กาหน้ามุ้งนะ
เฮ็ดอยู่เรื่องนี้นะ
สิได้กินอะนะพี่น้องเอ้ยก็นึกว่าพากันเฮ็ดกินแต่เพลนพุ่น เจดำได้ของแสบของนัวพี่น้องเฉพาะจังบ่สนใจอันปลาเพิ่นสิย้างไก่ อันป้าทางนั้นก็เฮ้ย อันมาให้กินแหน่เด้อไก่น่ะเฮ้ย ได้ยินว่าอันมึงได้ไก่ขึ้นมาโตหนึ่ง เพิ่นโทรมาถามได๋
ป้าทางใด
กูนั่งกินข้าว เอ้า อีตวนเฮ้ย อันมาให้กินแหน่เด้อ อันไก่นะ เพิ่นว่า คันมีไก่มีกานะเพิ่นว่า เออ มื้อแลงสิเมือ อันคันรถมาปั่นนะ โทรมาบอก เดี๋ยวสิเมือแบกกระสอบข้าวขึ้นเล้าซ่อยเพิ่นว่าเฮ้ย ทางน้องเขยว่า ฮ่วย บ่มากว่า เพิ่นยังเป็นท่งเด้อว่าซั่น
ท่งก็นางลงก็บ่เฮิงปานใดดอก
หือ นางว่ามื้ออื่นนางสิเอาคนงานอีกห้าคน
แน่
เออ ไปแล้วว่ามื้ออื่นน่
ะ ถ้าฝนบ่ตกสิไปลงนาแม่น้องดำ
มันสิจ้างติเฮ้ย
มันว่ามันสิเอาจักห้าคน
เออ เอ้ย กูสิขวมไปพุ้นซะเฮ้ย แล้วกูสิ
พอมายื้อผู้ตัด
เออ กูก็สิขวมไปกลางจ้องให้มันด่าเฮ้ย เฮาบอกให้มันมานา หามันบ่มาพี่น้องเอ้ย ไปกลางจ้องให้มันด่า มาหาสิแตกหยังมันก็สิด่าแหละ
ขวมไปนะ นางก็ขนข้าวขึ้นรถให้ลูกชาย ลูกชายน้อย ลูกชายใหญ่นั่นตัด
ล่าสุดพี่น้อง เจ๊ดำสิไปนาเอื้อยเสี่ยวมื้ออื่น จ้างบัดนี้แล้วบ่
แล้ว
แน่ อีตวนก็คันได้คนงานมื้ออื่นก็คือสิแล้วเนาะเฮ้ย
โอ้ย แล้วแล้วนะ เก้าไฮ่
นาเก้าไฮ่ นาเพิ่นเฮ็ดนาพ่อน้องแทนนั่นเด้พี่น้อง นาเพิ่นเองนะ เพิ่นปั่นแล้วได้ข้าว 41 สอบซะบ่
ได้ 40 คือ
40 บ่ ก็เอาขึ้นเฮือนเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่มีเล้าเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊ตวนนะ บ่มีเล้า เอาขึ้นเทิงเฮือน
อันเว้าพื้นกะ เอาอันขึ้นเฮือนได้อยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก บ่ได้มีไผอยู่หลายคน
บัดลม อายา ป้าพี่เปื่อยมาเลย อายา อายา ฮะ เฒ่าแทกให้บักหำอยู่บ่ไปน่ะ ใส่บักหาหน้าน่ะ เงยมา อายา อาบน้ำยังคือยังมุ่มแท้ หันขึ้นมา กินหยังในปากน่ะ ฮะ ลูกชิ้น เฮ้ย มึงสิเอาผงลงบ่เฮ้ย
บักยอดตักให้
ผงวิเศษกาล่มชูชีพ อายา เสียงโพดพี่น้องได้ยินบ่ สาม สามนี่บ่เฮ้ย
เฮ้ย ผงนัวก็บ่แม่นถุงสุดท้ายแล้วบ่เฮ้ย
ตายพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย เจ๊ดำเบิดแป้งนัวกินบาดนี้ เฮ็ดแนวใด เออ บ่มีผู้ใดเมตตานางแหน่บ่เนาะ
จ้า แป้งนัวกินกะ
แป้งนัวกินกะเบิดล่ะ
มากินกะเบิดพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มีแต่ของไปฮ้านค้า
ยายไปฮ้านค้าก็อย่าไปเซ็นเด้อ
ไปเซ็นอัน
ต้องมีชื่อแท้ๆเด้อเฮ้ยในปึ้มนะ
ไปเซ็นฮ้านแม่ไอ้โกนไว้
ต้องมีชื่อแท้ๆเด้ในปึ้มนะเฮ้ย ต้องไปเซ็นนะ
ขายข้าวเกรียบปีสิมาจั่งไปจ่าย
มันโพดหั้นนะพี่น้อง มันก็สุดยอดแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำสิปิ้งไก่กินกับแกงหน่อไม้ บางเพนสู้กินข้าวกันยังซะ
นี่จ้า
กูก็กินป่นกบแหละ กูก็ไป ป่นกบแต่มื้อเช้านะ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ป๊า เสียงโพด
ปิ้งเขียด ปิ้งเขียดสองหีบ
ไก่พวกอูพะนะก็
มื้อเช้านี่ปิ้งเขียดสองหีบ
ปิ้งเขียดตำบักถั่วบ่เฮ้ย มันก็แซ่บแล้วนะเฮ้ย
มันบ่ได้มีตัวใหญ่
โอ้ย มื้อแลงสิชวนพ่อบักแทกันลงเยี่ยงเขียดแถวไฮ่นา เฮ้ย จะว่าได้
เอาไก่มันนี่มันจะมันไปใส่เบ็ดนี่
ป้า ได้ใส่ส่งงามแท้น่ะ ป้า งามอหลีส่งนะสู บาดนี้นะใส่แต่เสื้อกันหนาวได้บาดนี้นะ ลมถังแล้วพี่น้อง หัวลมออกเลย เย็นๆ แล้วนะพี่น้อง ใส่เสื้อแขนสั้นนะอยากหนาว
นอนบ่ได้เปิดพัดลมกลางคืนเลยเด้
ก็ดีแล้ว มันจะบ่เปลืองไฟเฮ้ย มึงบ่ได้เอาผ้าตังลงบ่ มันบ่ถังมึงบ่ลม
มันบ่ได้ถัง
แล้วใส่คืองามแท้อันนั้นน่ะ ป๊าด สมาหล่อแท้สู ตาย คุณน่ะ เบิ่งให้หอมแก้มเบิ่งดู บ่มี บ่มีฮอน อย่ามาเอาเสาะ บ่ได้ซื้อฮอนมาไว้ พี่น้อง บักไก่น่ะบอกเลขตอนเฮากินปลาเผา ปิดคลิปแล้วนะ แต่ว่ามันก็เคยเว้าผู้เดียวอยู่บ่สู หากกูสิบ่บอกไผ สิซื้อโลด ก็บ่บอกไง ว่ามีแต่ว่ามันบอกเลข อุ้ย อุ้ย บ่มีลูก มันเคยเว้าผู้เดียวตัวเลขอยู่บ่ เออ กูสิซื้อนี่เลขลาวมื้อแลงนี่ ไผโทรมา เอิ้นหยัง บ่เมือนำแท้กะยา บ่เมือนำแท้กะยาเด้อ เด้อ เฒ่าสิไปเอาลูกชิ้นมาให้บักหำเด้อ นี่บ่ กินเบิดแล้วลูกชิ้นนะ เบิ่ง เบิ่ง ป้า เบิ่งพี่น้อง เต็มสุด สะบะหล่อแท้วะ สะบะหล่อแท้สู ฮะ บักหำคือแก้มโต้นกว่าเก่าว่าน่ะบ่ ฮะ เบิดมื้อจักป๋อง
ให้แม่เอาให้
ฮะ คือแก้มโต้นแท้ ปลาป๋อง เบิดมื้อจักป๋อง นมนะ หึ ป๋อง เจ๊ดำแบ่งแกงหน่อไม้ให้แล้วพี่น้อง กะสิเมือก่อน สิเมือถ่าทีมงานปั่นข้าวพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเด้ ปั่นมันแล้วมันถั่วซะเนาะสู มาถ่ามาคล้อง กูสิซื้อรถปั่นข้าวเองซะดอก เสาะ แล้วแล้วก็ปั่นนะเฮ้ย <coughs> แล้วก็ปั่นห้องเจ้าของ แสนกว่าบาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถืกๆ เออ แสนกว่าบาท มีแต่ลาบูบู บูบู แสนกว่าบาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ย รถปั่นข้าวนั่น
ไปซื้อรถปั่นข้าวบักอึ่งเฮ้ยเอ้ย อันน้องชายเจ๊หนวดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ยกขึ้นดูเฮ้ย โตไก่นะเฮ้ย มันตุ้ยหรือมันจ่อยมึงวะ ฮะ
แต่จ่อยต้องยัง
กูว่าคันเพิ่นมามื้อแลงสิเอาให้โตหนึ่ง นั่นทางน้องเขยว่า เอามาโลด สิติดน้ำหนักให้โล 40,000 บ่ได้ผีบ้านวะ <laughs> สิขายไก่ให้ป้าพี่น้องเอ้ย พอดีแท็ก <coughs> เพิ่นจับไว้หั่นสี่โตบ่ หรือจั่งใด บ่ทันเบิ่งในสุ่มหั่น เมือก่อนพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำกันปิ้งไก่กินข้าวแลงนะ กินข้าวแลงนางก็สิเข้าบ่อนนะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละบ่อนเพิ่นกะหั่น เออ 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 พู้นเด้ บ่อนเพิ่นกับพี่น้องหั่น ลมสิทางม้อยนั่งอยู่ดอก <coughs> เออ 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 เฒ่าเมือก่อน แกงหน่อไม้เย็นแหละ เออ เออ บูบู บูบู เฒ่าเมือก่อน แกงหน่อไม้สิเย็น หนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ แบ่งให้ครึ่งกระแป้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่กบ เช้านึ่งข้าวถ่าพี่น้องเอ้ย สิเมือทอดไข่เนาะ ทอดไข่ให้เขากินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ กินง่ายๆ พี่น้อง มื้อน่ะกะเขามาปั่น เฮาหุงข้าว ทอดไข่ พริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เมือ ให้ลูกสาวนึ่งข้าวสุกแล้วบ่จักหรือแนวใด มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง สวัสดีป้าลุง จัก เดี๋ยวแม่โทรนำอีก นึ่งข้าวสุกแล้ว ได้จักติ๊บ
สองแล้ว
นึ่งข้าวแล้วก็ล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวล้างถ้วยให้แม่ ซอยเวียกยามแลง
สบายดีพี่น้อง
ขี้เดียดพุงเลย อุ้ย เก็บผ้าเพียงชนิดพี่น้อง เฮ้ย เจ๊ดำนะ หากะสิปิ้งไก่นะ ตอนเพลนะ อันกินปิ้งปลาว่าซั่น หากะสิปิ้งหั้นนะ สิปิ้งกินกับแกงหน่อไม้ น้องเขยเอาไก่ให้นะก็บ่ได้กิน หากะสิปิ้งนี่ แล้วว่าสิให้เจ๊ตวนอีกจักโต ขอกินว่าซั่นพี่น้อง บ่มีไก่กิน อันนี้ก็บ่มีพี่น้อง มีไก่ฮอดบ่ 20 ปันเอื้อยน้องกินนำพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวให้กินเนาะ เก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี